เอาแบบรัดๆไหมล่ะ
ครับครับ
เอารัดเลยนะ
ครับ
มองภาพท่านบ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆ แล้วก็โทรจิตถึงท่านบ่อยๆ แล้วก็ถามท่าน ถามเลยว่าท่านตอบมันก็เหมือนเราตอบถามตอบเองอะ แล้วก็ไปพิสูจน์ในสิ่งที่ท่านตอบเราอะ
ก็มาย้อนเหมือนคำถามแรกนะครับคือ
ประมาณนั้น
ถามบ่อยๆขยันสวดมนต์แล้วก็ขยันถามหลวงปู่บ่อย
ใช่ รู้แล้วเขาก็ไม่ถามแล้วล่ะ เขาเอาปัจจุบันไปอนาคตแล้วจะไปไหนอะตายจะไปไหนอะ จะเกิดหรือไม่เกิดล่ะ
ๆ
ถ้าเกิดก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ให้
นะสวดมนต์ภาวนาอยู่บ้านนะ เสาร์อาทิตย์อย่าไปไหน
ครับ
วันจันทร์ก็ไปทำงานตอนเช้า วันศุกร์ก็รีบกลับบ้าน อยู่ในห้องพระนน หรืออยู่ในห้องนนยืนเดินนั่งนอนอยู่งั้นนะ กว่าจะปลดประเสียนก็บวชพอดีแล้ว หรือไม่ก็อยู่บ้านนะ <laughs> กำหนดได้แล้วตอนนี้ ทำได้ไหมล่ะ
ก็
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เอาอยู่บนบ้านนะเราไม่ไปไหนอธิษฐานไม่ออกจากบ้านเอา อธิษฐานไม่จับโทรศัพท์อธิษฐานไม่รับคลื่นทั้งหมด ให้คนข้างล่างเขารับถ้าอยู่ข้างบนก็เขาก็อยู่ในห้องแหละ
อันนี้คือคำแนะนำสำหรับที่ฝึกที่บ้านนะ
คำแนะนำเขาทำตั้งสมัยหลวงปู่อยู่แล้ว